เอา สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับ ผมพามาเบิ่ง รถเกตนะครับ แคท ไม่รู้ว่ารุ่น1หรือรุ่น2บ่ฮู้ละแต่ว่ามีเขียนว่าแคทเทอร์บิล่า 12F นะครับ 12F ตัวนี้ มา S700 ครับนี่ ก็เลยแวะเบิ่งนะครับแคท 12F นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ ตัวนี้เปิดราคาที่ 300,000 ต่อรองบาทเอ้ย 300,000 ต่อรองบาท 300,000 ต่อรองได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งรายละเอียดก่อนหาเธอผู้ใดอยากได้หรือจังใดก็ คอยโทรติดต่อมาก็ได้โทรมาทางผมก็ได้นะครับเนาะ0629599151จานรถตอนนี้เขาอยู่ไสวะ
โคราชโคราช
ปะไทย แม่นบ่แม่นปะไทยบ่ ปะไทยโคราชครับประมาณนี้ ผู้ใดอยากได้หรือว่าผู้ใดสนใจก็โทรมาก็ได้นะครับ0629599151นะครับก็เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ0629599151นะครับเอา อันนี้ผมก็แวะเบิ่งให้ป๋านำคือกันนะครับมาดูแคทอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นแคท 12F เขาว่าจังสั้นนะครับจักสี 12F แท้บ่แท้นะครับเอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งจากล้อหน้าฝั่งซ้ายเลยนะครับ เนี่ยฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเอานี่ล่ะ ล้อยางหน้ากับประมาณนี้ครับ เฮานี่กำลังร้อนหารถเกียรตินะครับพี่น้องตัวนี้
ปลาเหลาครับปลาเหลา
ผมมาตามใบสั่งครับ
ปลาเหลาว่าไงครับเนี่ย เอาขึ้นเทเลอร์เลยไหมเนี่ย700มาแล้วเนี่ย
แคท 12F ยางกับประมาณนี้ครับ
ได้สอง
อัดจระบีจนเอียะวะครับนี่ สุดจัด แต่ไม่มีกระบอกยกผานนะทุกคน
กระบอกตัน
<laughs> แต่ว่าเขาใส่เป็นตัวนี้ครับตัวนี้บิดแท่น เนี่ยใช้ตัวเนี้ยบิดแกนตัวนี้ บิดแกนตัวนี้ตัวนี้มันสีแงกขึ้นแงกลงนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นรุ่นไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ ใส่เป็นก้อนสองก้อนหนานะครับแงกขึ้นแงกลงนะครับนี่บิดไปบิดมาตัวนี้มันก็จะแงกขึ้นแงกลงผานมันก็จะขึ้น ต่ำๆสูงๆนะครับทุกคนเอา
ว่า
ดูนะครับ ตัวนี้ปั้นอย่างว่าโอ้ตัวนี้ปั้นวงเดือน
ขออภัยด้วยนะทีนะ
นี่เผาตัวนี้นะครับ
ก็
ปั
ขออภัยด้วย
้นมานี่ ปั้นวงเดือนนะครับทุกคน
เรามาตามคำสั่งป๋าครับ ป๋าบอกว่าดูคันนี้หน่อยจัดไปครับ
แล้วก็ วิธีแข่งใบมีดนะทุกคนแข่งใบมีดเขาใช้แบบนี้แข่
แข่ง อะไรนะแข่ง
ง
โอ้มันจะเกินนะ
โอ้ไงอยากจะเกินหนา นี่วิธีแข่งใบมีดก็อย่างนี้นะครับทุกคน เขาก็จะเป็นร่องเฟืองนี้เวลาบิดซ้ายขวาขึ้นสูง
แต่รถคันนี้รักษาดีมากครับดูจระบีเขาแน่นแน่นแน่นทุกจุดจริงครับ
อัดจนเอียนะฮะทุกคน
อัดจนเอี่ย
อัดจนเอียออกนะครับ
ระบบก็ ดีครับระบบดีไม่ค่อยมีด้วย
รถพร้อมใช้งานนะทุกคนนะ
เพราะว่าส่วนมากจะเป็นกระบอกตันทั้งหมดเลย
เอามาเบิ่งยางหลังครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะเดี๋ยวต้องหาปลาเราก่อนนะปลาเราจะว่าไงครับ
นี่เลยครับ 12F เป็นที่ว่าข่อยตัวนี่เขาเขียน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
12F อยู่ 12F นะครับ ป๋าบอกว่า 300,000 ต่อรองได้ครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งนะครับ นี่ไม่ครับบ่ฮู้อิหยังครับ <laughs> ดีใดเฮ็ดใดไม่ไดชาร์จไม่ป๋าบอกเปลี่ยนหม้อน้ำไม่รถพร้อมใช้งานนะครับฮะ
ไปกันเด้อ
ไปก่อนเลยนะเดี๋ยวข่อยขี่คันนี้น้ำกุน
เออทำเลย
อันนี้เขาใส่เกียร์ตันมาดิ
เจตัน
โอ้ยว่าเกียร์ตันด้วย
มาเบิ่งท็อกมาเบิ่งท็อก
เดี๋ยวระบบเผา
มาเบิ่งท็อกก่อน
ฮะ ทอกอะ
ท็อกท็อก
ท็อกฟี่
ท็อกเออท็อกฟี่
ท็อกฟี่นะครับเบรกท็อกฟี่นะครับ เนี่ย เบรกลมนะครับเบรกที่ฟรีนะครับทุกคน เบรกที่ฟรียางกับพ่อใส่นะครับหมอรามแกว่าแกเปลี่ยนไหม
แกซื้อคันใหม่บ่
แกว่าแกเศร้าเห็ด
อ๋อ
แกว่าแกเมื่อย
สมด้วย
อันนี้ปั๊มเบา
ฮะ
ปั๊มให้ลึกบ่นี่
ปั๊มแม่นหรอวะ
อย่าว่าปั๊มปตท.ได้เตะปีนทองเลย โอ้
มันจะเกินนะนะ
โห เริ่มสิยืงแล้วนี่ อันนี้ปั๊ม ให้ลิกแต่ว่าอย่าว่าปั๊มปตท.มันบ่ถึกอันนี้ก็ปั๊มกัน
เออ แม่น
อันนี้ปั๊มลม
ปั๊มลมปั๊มลมเออ
เออว่า
อันนั้นก็ปั๊มมันปั๊มเหมือนกันน่ะเออปั๊มน้ำเออ
เออ ปั๊มน้ำเออบอกให้มันดีเออ
บอกมันดีบอกมันดี
โอ้ เริ่มสิยึงแล้วนะทุกคนนะ
เราเริ่มสิอิ่มป่าแล้วนะเนี่ย เราบอกอู้ไม่มีรั่วอะไรพี่ <laughs> อู้หลายอู้จุ้ย
เอ้ยช่วย
วงหัวพลังหนา มันก็บ่ไหวนะเนี่ย
โอ้ โอ้
นี่ครับถังครับถัง ไฮโดรลิกนะครับนี่เป็นระบบ synchro shuttle นะครับ
ซินโคชัตเทิล
เออ
สุดอีก
มันต้องมี
อันนี้ขึ้นไปอธิบายเกียร์ตันให้ฟังหน่อย
ขึ้นไปครับมึงแล้วแต่ว่าขอโทษฟิตดีว่ะ
เออ ว่าต้นฟิต
เออเบิ่งว่ะฟิตเลยน่ะเนี่ย
เออ
โทษฟิตดีเลยว่ะ นี่นี่ โอ้แต่กองป่านะนี่แต่ว่าทอกนะ
ช็อก
เออทอกกันแน่
โอ้ยว้าว
มันดี ส่องแสงสว่างด้วยสปอตไลท์
สปอตไลท์โอ้เขาได้พรีเซนเตอร์ดีเลยว่ะ
โอ้ยธรรมดามีระบบงวมผ่านด้วยนะ
เออ ไหน
แกนก็บอกแม่ซ้ำค่อยไปแม่เบิ่งว่ะ
เฮ้ยแกง่วงไปพี่ให้ลีความได้นี่
เอ้ยว่าไม่ งวมผ่านนั่นนี่มันธรรมดาเด้นี่
อ๋อ โอ้ของพญาเรายังตกรุ่นกลัวตัวนี้ได้เลย
สไลด์ว่าไม่ว่า โอ้บ่ได้เราได้ครึ่งกันนี่ดอก
บ่ผ่านเลยพญาเราเฮา
อันนี้แจมกัว
อันนี้ระบบแข่งใบมีดแบบไหนนี่แข่งใบมีดแบบมอเตอร์นี่เหรอ
ฮะ ไม่เงียงเงียงเนี่ยแบบนี้น่ะเงียงคอเอาเงียงคอแบบนี้
แอลออนมารถ
โอ้ยเสีย
แอลคนหรือแอลรถ
เดี๋ยวเอาพวกนี้แหละ
โอ้ เริ่มจะเสียเสร็จแล้วเด้อมากับหมอนี่ นี่ครับเป็นตัวปั้นนี่ครับ ให้ลิกตัวเดียวตัวนี้ยก
ระบบฐานคงทนมากไม่มีลงไม่มีลงเลยครับ
แกยกไว้จังสี่โดนไป
กระโดนพ่ออะไร
อันนี้เบรกมือเบาๆ
ฮะ
จานเบรกมือบ่นี่
จานเบรกมือไหมโป๊กมันสำองอ่ะ
<laughs> จานเบรกมือ
ใหญ่จัด
ก็ธรรมดาครับรถ300,000ต่อรองนะครับ
บึ้ง
ฮะ
โตขึ้นไหม
โอ้โซตายโซตายเปล่า
บ่ตายเขาเชื่อไหม
โอ้เชื่อม
โซโมไซ
โอ้ยว่าสูงมาใส่เลย
รุ่น
อ๋อเขาสิขึ้นเมืองทั้งนี้
2,000 ซีซี ไปกลับบ้านกันเลย
โอ้2,000 ซีซีนี่ทั้งสองเต่านี่เลย
เดี๋ยวลงหางเลย
โอ้ลงหางเลย อ๋อ แม่งบานี่ ว่ามันลักหัวบ่นี่จักแบบลักตัวใดตัวลักตัวใดดอกพี่น้องเฮาก็บ่กล้า อันนี้ของเพิ่นเอง
แล้วทับตีนไว้เลย
โอ้ โหโอ้ยโอ้ย พวงเลย power ครับโอ้แม่นบ่ล่ะ โอ้ยหม้องนี้แหมมันเป็นอีหยังนี่ เป็น โอ้โห มันใหญ่อะอยู่หม้องนี้ ใครสนใจนะครับมาดูรถได้แถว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 ปะไทยโคราชแถวๆนี้แหละ แม่งอันนี้มันคือย่อยหลายอันเถอะนี่ ใช้แบตเก็บแบตใหม่2ลูกนะครับ โอ้ ระบบกล่องไฟครับ ระบบไฟ เปิดไฟส่องสว่างอะไรอย่างงี้นะมั้ง โอ้ ดาวเบียร์ เดี๋ยวถอยลงก่อน ข่อยสิล้มบ่นี่ 12F นะครับ ก็ผ่านมาแวะรีวิวให้ดูครับเผื่อใครสนใจนะครับโทรสอบถามกันได้ครับ 0629599151 นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็รายละเอียดตามนี้แหละเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ